สวัสดีครับ ทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลุ้นเชียร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิม โปรแกรมพรีเมียร์ลีกวันนี้มีลงเล่นกัน สี่ คู่ แต่ว่าเกมที่น่าสนใจผมไปที่ซิตี้กราวด์นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับบ๊วยเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้จะคิกออฟกัน สามทุ่มตรงนะครับ เหมือนเดิมฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ แอท อี เค เก้าสิบเก้า ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกัน เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็สามารถทักทายกันได้ รวมไปถึงเข้ามาสอบถามเข้ามาแชร์ทัศนะกันนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า มาเช็คความพร้อมของทั้งคู่ Nottingham Forest ช่วงหลังฟอร์มต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ลูกทีมของ Nuno Espirito Santo อยู่ในโซนบนของตารางนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งนี่ไม่แพ้ใครมาเกือบสิบนัดแล้วนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเป็นบ๊วยของตารางนะครับ นัดล่าสุดบุกไปแพ้แมนยู หนึ่งประตูต่อสาม คู่นี้เจอกันเกมแรกอ่ะเล่นที่อ่าเซนต์แมรี่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันฟอเรสต์บุกไปชนะได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ฟอร์มก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับฟอเรสต์เองลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็อาจจะมีลุ้นแชมป์แบบบางๆด้วยถ้าฟอร์มยังดีต่อเนื่องแบบนี้ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันถึงตรงนี้เก็บแต้มได้ยังไม่ถึงสิบแต้มเลยโอกาสที่จะตกชั้นสูงมากถึงแม้ว่าโปรแกรมจะเหลือเยอะก็ตามแต่ว่าฟอร์มการเล่นของเซาท์แฮมป์ตันเองก็ไม่ดีนะครับ มาวันนี้ครับพูดถึงเรื่องของตัวผู้เล่น Nottingham Forest แทบจะ full team เลยนะครับ เกมรุกก็จะมีทางด้านคริสฟูดอ่าสองมิดฟิลด์ริมเส้นฮัตสันโอดอยเอเลนกาตัวเป็นเกมเป็นมอร์แกนกิฟไว้เกมรับนี่แน่นปึกเลยครับคู่เซนเตอร์มูริโลกับลินโควิดส่วนแบ็คขวาซ้ายโอลาไอนาแล้วก็นิโควิลเลียมประตูเป็นแมตต์เซลยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับ Nottingham Forest ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ เกมรุกวันนี้ก็จะใช้โอนูไอชูนะครับเล่นกับทางด้านไทเลอร์ดิปลิงแล้วก็ซูเลมาน่า มิดฟิลด์ใช้มาเทอาร์ตเฟอร์นันเดสฟินดาวแนวรับแยนเบนดันเล็กแฮมวูดเบลลิสแล้วก็อีกคนหนึ่งนาธานวูดประตูเป็นแลมเดลด้วยชื่อชั้นฟอร์มการเล่นณปัจจุบันแล้วก็พูดถึงระบบทีมนูโน่เอสปริโตซานโตทำนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้มาถึงตรงนี้ไม่มีฟลุกครับยืนระยะได้แล้วก็ฟอร์มแข็งแกร่งมากเกมรับเหนียวแน่นเกมรุกค่อนข้างคมถ้าเทียบชื่อชั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันบุกมาเยือนที่ซิตี้กาวไม่น่ารอดครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงว่าวันนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์จะชนะเซาท์แฮมป์ตันได้แบบสบายๆถ้าสกอร์แรกมาเร็วจบคมๆผมเชื่อว่าสกอร์จะไหลด้วยนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้าน Nottingham Forest นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเกมอิปสวิชกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ชอบทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงหลังฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วครับเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ซาวินโยอ่าฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยพร้อมลงหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าซิตี้น่าจะบุกไปชนะอิปสวิชได้นะครับอ่ะลูกแรกมีแน่นอนนะฮะไปลุ้นลูกที่สอง สองคู่วันนี้เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจ้าป่านนอตติงแฮมฟอเรสต์กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยสอบถามทัศนะเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ